สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็น Random ของการงานนะคะ ดูว่าการงานภายใน 5 วันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าเกิดใครเริ่มทำงานวันจันทร์เป็นวันแรกก็นับเป็นวันที่ 1 ของสัปดาห์นะคะ 1 ใน 5 ถ้าเกิดใครทำงานเริ่มวันพุธก็นับวันพุธเป็นวันที่ 1 นะคะ ไม่รอช้านะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าวันแรกในที่ทำงาน คุณ <coughs> มีพลังงานยังไงนะคะ จะเอาอยู่ไหม handle งานได้ไหม ดีลกับเพื่อนร่วมงานหรืออุปสรรคต่างๆได้ไหม มีคนช่วยเหลือคุณไหม หรือคุณต้องเอาตัวรอดเอง เรามาดูกันเลยนะ โอ้โห มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้อง <coughs> ทำนะคะ มีหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบเลยนะคะ สองเหรียญ <coughs> ใบแรก 2 เหรียญ ใบที่2 1 ดาบ ใบที่3 เด็กถือดาบ ใบที่4 เดท ได้สำหรับเป็น9ไม้เท้านะคะ ไอมองว่า คุณน่าจะทำงานที่เกี่ยวกับ การใช้ สมาธิอย่างสูง สูงมาก ต้องการพื้นที่เงียบๆคนเดียวนะคะ อาจจะ หอบงานไปทำในมุมหนึ่งในที่ทำงานนะคะ อาจจะหอบงานไปทำใน ร้านกาแฟเงียบๆนะ มันเป็นงานที่เหนื่อยพอสมควรแต่ว่า ไม่มีใครทำได้ดีเท่ากับคุณ แล้วคุณก็ไม่อยากที่จะปล่อยงานนี้ให้กับคนอื่นทำด้วยก็เลยรับมาทำเองหมดนะคะ กลัวพลาด กลัว ผิดพลาดแล้วมันแก้ไขยาก ระบบมันอาจจะซับซ้อนนะคะ อาจจะเกี่ยวกับตัวเลขได้เหมือนกันนะ ตัวเลขที่เหมือนกับต้องดูกราฟดูอะไรแบบนี้นะคะ ต้องใช้ความ เฉียบแหลมในการ ประมวลผลด้วยนะคะ แต่ว่าน่าจะมีคู่หูคุณคนหนึ่งนะที่อายุน้อยกว่าคุณเขาจะ คอยช่วยเหลือคุณอยู่ ถ้าเกิดว่าคุณมีอะไรที่จะดึงให้คน มาช่วยเหลือคุณก็น่าจะเป็นรุ่นน้องคุณคนนี้นะคะ เป็นคนที่เก่งในการมองในลักษณะงานน่าจะเป็นเกี่ยวกับ โลจิกได้นะคะ งานที่ต้องใช้ความรู้ทางด้านดิจิทัล ผ่านไปได้ด้วยดี แต่อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ก็คุ้มค่ะ เพราะว่าคุณสามารถทำได้อยู่แล้ว 2 เหรียญเนี่ยทำได้อยู่แล้วค่ะ แต่อาจจะไม่ค่อย เหมือนกับเลื่อนปลื้ดเลื่อนปลื้ดนะคะ แต่สิ่งนี้จะทำให้คน พัฒนาตัวเองนะคะ มีความรู้ความสามารถมากขึ้น เหมือนกับบทเรียนหนึ่งที่มาทดสอบคุณแล้วคุณก็สอบผ่านค่ะ อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะ ทีเนี้ยมาดูวันที่2ของที่ทำงานนะคะ ว่าจะเป็นยังไง อัศวินถ้วย สองดาบ เดท The Fool ใต้สำรับนะคะ ได้9เหรียญ ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับสถานที่บำบัดหรือสถานที่ทำงานที่เหมือนกับคล้ายๆกับโรงพยาบาลนะคุณอาจจะเป็นพยาบาลเป็นบุรุษพยาบาลแบบนี้นะคะ บางที อุปกรณ์เข้าของเครื่องใช้หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยน่าจะมีอุปสรรคนะคะในการทำงานบ้างนะคะ ติดติดดับดับๆอย่างเงี้ยนะคะ บางทีนะคะอาจจะถ้าคุณเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คุณก็ ลองขอพรดูนะคะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ขอครูบาอาจารย์ที่คุ้มครองปกปักรักษาคุณนะคะ ก็คืออย่าให้มีอุบัติเหตุเลย อย่าให้มีเหตุการณ์ที่มันรุนแรงนะคะ นี่กรณีที่1แล้วทุกอย่างก็จะกลับมาเริ่มต้นได้ดีเหมือนเดิมนะคะ กรณีที่2ก็คือเช็คสำรวจดีๆนะคะ เกี่ยวกับ โซเชียล เกี่ยวกับบางทีคุณกำลังพิมพ์ข้อมูล หรือกำลังจะส่งงานลูกค้าผ่านออนไลน์ซื้อของทางออนไลน์นะคะ เช็คเน็ต เช็คอะไรให้ดีๆ ต้องไม่หลุดไม่มันจะได้แบบ เติมเต็มไหม แล้วก็มันจะสะดวกไหมราบรื่นไหม เช็คดูดีๆจะได้ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องนะคะ แต่ ในที่สุดแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ จะกลับมาเริ่มใช้ได้เป็นปกตินะคะ ทุกอย่างก็จะโอเคนะคะ นำเม็ดเงินนำกำไรมาให้คุณได้เหมือนเดิมนะคะ แค่ตรวจสอบระบบโซเชียลดีๆเท่านั้นนะคะ บางทีก็ password อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลืมไหม ลืม password ไหม เช็ค ตรวจเช็คไฟฟ้า ตรวจเช็ค ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับโซเชียลมีเดีย อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็นโลหะดีๆนะคะ นี่คือวันที่2นะ ทีนี้เรามาดูวันที่3กัน วันที่3ในที่ทำงาน <coughs> 9ดาบนะคะใบแรก กระโดดออกมาแล้ว1ถ้วย คิงเหรียญ อัศวินดาบกระโดดออกมานะคะสุดท้าย3ดาบ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณหงุดหงิดนะคะอาจจะนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็วันที่3นั่นคือตื่นเช้าขึ้นไปที่ทำงานอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณมีใครบางคนเนี่ยมากวนอารมณ์คุณหรือมาพูดจาที่แบบกระแทกคุณให้คุณไม่สบายใจขอให้คุณนิ่งๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะจะได้ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีแค่8ชั่วโมงที่ทำงานหรือ10ชั่วโมงที่ทำงานนะคะเล็กน้อยมากนะคะอย่า ไปรับอารมณ์แบบนั้นจากคนอื่นเข้ามาใส่ตัวเรานะคะขอให้ตั้งกำแพงตั้งกำแพงในณที่นี้ไม่ได้หมายถึงอีโก้นะคะเหมือนกับตั้งกำแพงไว้หลายๆชั้นเวลาที่เขาชูตบาสชูตลูกบอลมาหาเราถ้าเกิดว่าเรานิ่งเราเหมือนเป็นกำแพงสิ่งนั้นจะกลับไปหาเขาเองเพราะว่าทำไมไอถึงอธิบายในเชิงของหลักในพระพุทธศาสนาก็คือ Eight of Cups ในไพ่ใบนี้มีดอกบัวขึ้นนั่นก็หมายถึงว่าให้เอาธรรมะ เข้ามาอยู่ภายในใจในจิตใจเรานะคะ วันพุธเนี่ยก็คือ มีสมาธิมีสติตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยนะคะอยู่กับลมหายใจตัวเองนะไม่ได้สอนนะคะไอ้ไม่มีหน้าที่ไปสอนใครอยู่แล้วแต่ว่าไพ่ออกมาแบบนี้ขอให้คุณนิ่งขอให้มีสมาธิขอให้มีสติถ้าเกิดใครอารมณ์ร้อนใส่คุณคุณจะได้ไม่เป็นไรนะคะอาจจะแบบ ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปหงุดหงิดไม่ต้องเอามาใส่อารมณ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะนิ่งๆนะคะ อยู่ ใน จดจ่อโฟกัสอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราดีกว่านะ ทีนี้ <coughs> วันที่4นะคะ ควีนถ้วย 7เหรียญ อัศวินไม้ 8ดาบ เด็กถือดาบนะคะ วันที่4ในที่ทำงานถ้าเกิดคุณดูแล้วเนี่ยงาน ในสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยไม่แน่ใจถ้าคุณไม่แน่ใจเนี่ยคุณสามารถรับความช่วยเหลือได้จากใครคนหนึ่งนะเขาจะยื่นมือมาช่วยเหลือคุณเองนะคะดีกว่าที่จะปล่อย ให้เวลาผ่านไปบางทีเราอาจจะไม่ถนัดในงานนี้นะคะถ้าเราไม่ถนัดเราก็ใช้เวลานาน แต่ถ้าเกิดว่ามีผู้เชี่ยวชาญเขาอาสาจะช่วยเราอย่างเงี้ยรับไว้เลยนะคะ เราจะได้เรียนรู้สิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ เรียนรู้งานพัฒนาความรู้ของเราเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะคะ อีกในกรณีหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าฝนตกรถติดนะคะ ยังไม่มีใครมารับคุณอาจจะมีคนอาสารับคุณไปส่งที่บ้านนะคะ คนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ เป็นรุ่นน้องในที่ทำงานได้นะ อันนี้แถมนะคะ ทีนี้เรามาดูวันที่ 5 ในที่ทำงาน โอ้โห ตื่นเช้ามาก็มีความสุขเลยนะคะ วันที่ 5 10 ถ้วย The Magician The Moon สี่ไม้นะคะ ใต้สำรับได้ The Chariot ถ้าใครกำลังติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติเนี่ย <coughs> การใช้ภาษานะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็คือขอให้มีความมั่นใจแล้วก็ พูดจาฉะฉานตรงไปตรงมาตรงประเด็น เขาจะมองตรงที่ความตั้งใจของเรามากกว่านะคะ ไม่ต้องไป คิดมากในเรื่อง เอ้ยทำไม accent เราไม่ได้ ไม่มีใคร perfect ในเรื่องภาษาในพวกนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาแม่ของเรานะคะ ดังนั้นขอให้พูดชัดๆ พูดช้าๆนะคะ ถ้าเกิดคุณประมาทในเรื่องภาษานะคะ ค่อยๆฝึกเดี๋ยวทุกอย่างจะโอเคราบรื่นเขาเข้าใจได้ ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจเขาเราก็ถามว่าอะไรนะอะไรเงี้ยนะคะ คุณต้องฝึกฝนตัวเองไปก่อนนะคะ อย่าด้นสดนะคะ ยังไงเราต้องทำการบ้านไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครดีลกับชาวต่างชาติอยู่นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่นั่นก็หมายถึงว่างานในวันที่ 5 ของการทำงานเนี่ย บางทีคุณอาจมีความรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจ แต่เอาจริงๆเหอะคุณมีความสามารถมากๆเลย เพียงแต่คุณขอแค่ใครบางคนนะคะ เพื่อนร่วมงานของคุณเนี่ยมาแค่ support คุณหรือมาช่วยตบไหล่คุณเบาๆว่าเออเธอทำได้ เธอทำได้แค่นั้นอ่ะคุณก็จะทำได้แบบราบรื่นนะคะ คุณแค่ไม่มั่นใจแค่นั้นเอง แต่ไพ่บอกว่าจะออกมาดีนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในวันที่ 5 ขอให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ไม่พอประมาณนะคะ เอาพอประมาณก็คือระวังตัวด้วยนะคะ ความกลัวเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะมันความกลัวจะทำให้เราไม่ประมาทนะคะ แต่คุณจะมีคนเชียร์คุณ มีคนหนุนหลังคุณ มีคนแอบปรบมือให้ แอบปรบมือให้คุณนะคะ ส่งกำลังใจให้คุณ คุณจะทำได้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ทุกอย่างโอเคราบรื่นนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ การอ่านไพ่ random ของไอนะคะสำหรับในเรื่องของการงานภายใน 5 วันนะคะ คุณจะเข้ามาดูวันไหนก็ได้นะคะ เป็น แบบ TIMELESS นะ สำหรับวันนี้ไอก็ขอลาไปก่อน ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้ บนเส้นทางที่คุณเลือกไว้นะคะ จะช้าจะเร็ว ถ้าคุณไม่หยุดคุณประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ไอขอจบการอ่านไพ่ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ